ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับนาอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Sophia Sakuna นั่นเองค่ะ วันนี้นะต้องบอกว่าตื่นเต้นมากนะทุกคน เพราะว่าไม่เคยมารีวิวสิ่งนี้ในช่องของนามาก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ นี่เป็นน้ำหอมนั่นเองค่ะ และแบรนด์แรกที่นาหยิบมาพูดถึงให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็คือ Louis Vuitton นั่นเองค่ะทุกคน ตัว packaging ด้านนอกนะคะ ก็จะมาเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะคะ ก็เป็นสีฟ้ากับชมพูนะคะ มีความพาสเทลเนาะ พอแกะกระดาษออกแล้วนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นตัวกลมๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นสำหรับเอาไว้เก็บน้ำหอมนะคะ พอเปิดมาเนี่ยก็จะมีฐานแบบนี้นะคะสำหรับเอาวางน้ำหอมเนาะก่อนที่จะไปรีวิวน้ำหอมนะคะนะต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องการเลือกน้ำหอมเรื่องกลิ่นเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างปัจเจกเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็มีความชอบมีรสนิยมที่แตกต่างกันออกไปนะคะ รวมถึงเรื่องกาลเทศะด้วยเนาะว่าเราจะใช้น้ำหอมกลิ่นไหนสำหรับโอกาสและเวลาแบบไหนนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะที่นาได้เป็นกลิ่นนี้มานะคะ เพราะว่า main point ของนาเลยคืออยากได้น้ำหอมที่ฉีดได้เรื่อยๆ ฉีดได้แบบตลอดนะคะ เป็น feel แบบ everyday use นะคะ คือสามารถฉีดไปทำงานได้ไปประชุมได้ไปพบผู้ใหญ่ได้นะคะ หรือว่าแบบจะไปเดทกับแฟนแบบไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะ ซึ่งนาก็ได้เป็นกลิ่นนี้มานะคะ ชื่อกลิ่นว่า California Dream นะคะ ก็เป็นน้ำหอมของ Louis Vuitton เนาะ ซึ่ง Louis Vuitton เนี่ยเขามีน้ำหอมแบบในไลน์คือแบบ 20-30 กลิ่นนะทุกคนนาก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ คือไปลองดมมาหลายครั้งมากนะทุกคนเกือบปีอะทุกคนคือหลายเดือนมากนานมากๆกว่าจะเจอกลิ่นที่ถูกจริตนะคะ ก่อนที่จะไปรีวิวเรื่องกลิ่นนะคะนายอยากพูดถึง packaging ของเขาก่อนเนาะตัวขวดเนี่ยเขาเป็นขวดแก้วนะคะ ก็จะเป็นสีแบบฟ้านะคะ ไล่ไปชมพูเป็นสีแบบพาสเทลนะคะ แล้วก็ตัวฝาเขานะคะ จะมีปั๊มเป็นสัญลักษณ์ LV แบบนี้เนาะแล้วก็ฝาเขาเป็น magnet นะคะทุกคนนี่เห็นไหมสำหรับกลิ่นของตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนาขอเปิดดูโน้ตของเขาก่อนว่ามีกลิ่นประมาณไหนนะคะ ซึ่งที่นาเปิดเนี่ยนา reference มาจากเว็บของ Fragrantica นะคะทุกคนโน้ตของเขาเนี่ยก็จะมี Mandarin Orange นะคะ มีมัสมีกลิ่นลูกแพรมีกลิ่นมัสเมโลนะคะ แล้วก็ benzoin นั่นเองนะทุกคน ซึ่งไอตัว benzoin เนี่ยมันก็คือเป็นกลิ่นแนวแบบ balsamic อะทุกคน เป็นกลิ่นแบบอุ่นๆ มีวานิลาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนาจะมาฉีดแล้วก็ดมแล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะคะ หอมเลยทุกคนหอม คือนะชอบมากอะชอบมากๆเลยเป็นกลิ่นที่ถูกจริตนะที่สุดเลยนะคะ ตัวกลิ่นเขาเนี่ยก็จะเป็นน้ำหอมแนว citrus นะคะ แล้วก็มี fruity เนาะในนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นลูกแพรนะคะ ที่เข้ามา blend กลิ่นของเขาเนาะนาจะบอกว่าเขาเป็นน้ำหอม citrus ที่ไม่ซ่านะคะ เป็น citrus ที่ผู้หญิงยังใช้ได้อยู่นะ แล้วก็เป็น citrus ที่สบายจมูก คือมันไม่ได้มีความแบบ aquatic อะไรจนเกินไปนะคะ มันหอมมากทุกคน มันเป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่นารู้สึกว่า มันนุ่มมันละมุนมันเนียนกลิ่นมันแบบมันเบาสบายจมูกมันโปร่งมากอะแล้วที่สำคัญนะนาจะบอกว่าน้ำหอมกลิ่นเนี้ยคือติดทนมากคือนาชอบกลิ่นนี้มากๆเลยนะทุกคนเป็นน้ำหอมที่แบบนาฉีดแล้วนาก็ชอบทุกครั้งที่ฉีดเลยคือแบบไม่เบื่อเลยนะเดี๋ยวนาจะฉีดอีกทีหนึ่งนะคะ หอมมากหอมจริงๆทุกคนมันเป็นน้ำหอมที่ฉีดแล้วอะทำให้เรารู้สึกน่ารักขึ้นดูละมุนขึ้นแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความแบบมีความมาชัวร์มีความมีมาดนะคะมีความแบบเข้าถึงยากนิดนึงคือมันไม่ได้เป็นน้ำหอมที่ฉีดแล้วสดใสอะไรขนาดนั้นนะคะคือมันถูกจริตนะมากๆเลยนะคือนะชอบมากจริงๆอะถึงขั้นลงทุนซื้อขวดใหญ่เลยนะคะปกติขวด100 ml เนี่ยมันจะราคาประมาณ 9,000 กว่าบาทแต่ของนาเนี่ยคือขวด200 ml นะคะคือราคา 13,600 บาทนะคือชอบมากนะรู้สึกว่าซื้อขวดใหญ่มันคุ้มกว่าเพราะว่าเราตั้งใจที่จะเอามาใช้ได้ในแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคือมันใช้เยอะฉีดเยอะได้ไม่ต้องแบบเครียดอะทุกคนนะก็เลยรู้สึกว่าซื้อขวดใหญ่คุ้มกว่านะคะคือเพิ่มเงินมาประมาณ 3-4 พันอะแต่ได้เพิ่มมาอีก1เท่าตัวเลยนะคะคืออีก100 ml เลยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังเล็งน้ำหอมจากบ้านของ Louis Vuitton นะคะนาก็เชียร์กลิ่นนี้เลยนะกลิ่น California Dream นะคะเป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่นารู้สึกว่าเข้าถึงได้ง่ายนะคะเพื่อนๆไปดมก็อาจจะชอบกันนะคะนาก็หวังว่าคลิปนี้ของนานะคะจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจการซื้อน้ำหอมของเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะนี่ก็คือน้ำหอมที่นามีนะคะก็จะมีทั้งน้ำหอมมีทั้งเทียนหอมเลยนะคือนาแบบชอบมากๆเลยนะคือแบบมีหมดจริงๆมีทั้งถูกและแพงเลยนะคะใครที่แบบอยากให้นารีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนนะคะก็ลองคอมเมนต์บอกนาได้นะคะเผื่อกลิ่นไหนที่นามีนะคะนาจะได้หยิบมาพูดถึงกันเนาะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะนาก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนาด้วยนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากพูดคุยอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวนาจะรีบมาตอบทุกคนเลยวันนี้นาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย